อ่าสวัสดีครับ ผมนายภัคพล ตําภูนะครับผม วันนี้จะมานำเสนอเรื่องวิวัฒนาการของเทคโนโลยีด้านพลังงาน วิวัฒนาการของพลังงานนั้นเป็นกระบวนการที่มนุษย์พัฒนาแหล่งพลังงานใหม่ๆ เพื่อตอบสนองความต้องการที่จะเพิ่มขึ้น โดยสามารถแบ่งออกเป็นยุคต่างๆดังนี้ครับผม ยุคพลังงานธรรมชาตินะครับ มนุษย์ใช้พลังงานร่างกายสัตว์และแรงลมและกระแสน้ำ เช่น กังหัน กังหันน้ำต่างๆ และการใช้งานใช้แรงงานจากสัตว์ครับผม ต่อไปนะครับ ยุคพลังงานฟอสซิล เริ่มใช้ถ่านหิน ก๊าซธรรมชาติ และน้ำมันเป็นเชื้อเพลิงหลัก เกิดการปฏิวัติอุตสาหกรรมทำให้มีเครื่องจักรไอน้ำและโรงงานอุตสาหกรรมครับ และสุดท้ายนะครับผม ยุคพลังงานไฟฟ้านะครับทำให้ค้นพบไฟฟ้าและการพัฒนาโรงงานไฟฟ้าทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่และหมุนเวียนช่วยลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและเพิ่มความยั่งยืน เช่น โรงงานไฟฟ้าต่างๆครับผม และขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณครับ